แล้ว
ใส่ในนั้นแหละถูกแล้ว
โอ้ โอ้
โอ้ โอ้
เว่ วิน
ใส่ให้หมดก่อนใส่ให้หมดก่อน เอานมไปวางไว้ข้างพระอาจารย์ เอาเงินใส่ขัน
หนูไหม
เอานมไปวางไว้ข้างพระอาจารย์อย่าเพิ่งกิน
อารมณ์
ดูซิในถุงย่ามหมดหรือยังลูก
อารมณ์
เดี๋ยวค่อยกิน
อารมณ์ อารมณ์
อย่าเพิ่ง